หน้า สองร้อยสามสิบห้า ค่ะ ข้อควรระวังในการแปลความหมายของความสัมพันธ์นะคะ มีข้อควรระวังอยู่ สาม ประการด้วยกันค่ะคุณ ในการแปลความหมายของค่าสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์นะคะ มีดังนี้ค่ะ ข้อหนึ่งค่ะ ต้องไม่แปลความหมายของค่าสัมประสิทธิ์เป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ เช่น ความสัมพันธ์จุดห้าศูนย์ไม่ได้หมายความว่าความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรเท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และความสัมพันธ์จุดห้าศูนย์ก็ไม่ได้หมายความว่ามีความสัมพันธ์เป็นสองเท่าของจุดสองห้านะคะ ความสัมพันธ์จุดห้าศูนย์มีความหมายมากไปกว่าที่จะแสดงว่ามีความสัมพันธ์เป็นสองเท่าของจุดสองห้าโดยที่ค่าสัมประสิทธิ์เข้าใกล้บวกหนึ่งหรือลบหนึ่งนะคะ คุณจำได้ไหมเข้าใกล้บวกหนึ่งหรือลบหนึ่งคือค่าสัมบูรณ์ที่ต่างกันของค่าสัมประสิทธิ์ที่มีค่ามากจะมีความสำคัญมากกว่าตัวเลขที่เป็นความแตกต่างระหว่างค่าสัมประสิทธิ์ความสัมพันธ์ที่มีค่าน้อยกว่าค่ะ จะมีความสัมพันธ์มากกว่าตัวเลขที่เป็นความแตกต่างระหว่างค่าสัมประสิทธิ์ความสัมพันธ์ที่มีค่าน้อยกว่านะคะ ข้อสองค่ะ ความสัมพันธ์ไม่จำเป็นจะต้องแสดงความเป็นเหตุเป็นผลระหว่างตัวแปรสองตัว ดังนั้นจึงไม่ควรแปลความหมายว่าตัวแปรหนึ่งเป็นสาเหตุของตัวแปรอีกตัวแปรหนึ่ง เพราะอาจมีหลายปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อตัวแปรทั้งสอง ถ้าสงสัยว่าตัวแปรทั้งสองจะเป็นเหตุเป็นผลซึ่งกันและกัน ควรจะได้มีการตรวจสอบอีกครั้งด้วยการศึกษาเชิงทดลองค่ะ ข้อสามค่ะ สัมประสิทธิ์ความสัมพันธ์ไม่ควรแปลความหมายในเชิงสมบูรณ์ ค่าความสัมพันธ์ของกลุ่มตัวอย่างกลุ่มหนึ่งจากประชากรไม่จำเป็นต้องเหมือนกับอีกกลุ่มหนึ่งเสมอไปนะคะ ซึ่งมาจากประชากรเดียวกัน อิทธิพลจากปัจจัยหลายอย่างอาจจะมีผลต่อค่าสัมประสิทธิ์ของความสัมพันธ์ด้วยแหละค่ะ ถ้าผู้วิจัยนะคะต้องการที่จะอ้างอิงไปยังประชากรและครูต้องทำยังไง ตรงนี้นะคะผู้วิจัยควรที่จะมีการทดสอบค่ะคุณว่าต้องมีการทดสอบนะว่าความมีนัยสำคัญทางสถิติค่าความสัมพันธ์ของกลุ่มตัวอย่างเป็นยังไงบ้างนะคะ ต้องมีการกำหนดด้วยเนาะ ประเด็นที่สี่ค่ะทิศทางระดับและลักษณะของความสัมพันธ์ โดยทั่วไปแล้วนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรเนี่ยจะอยู่ในสามลักษณะดังต่อไปนี้ค่ะ ลักษณะที่หนึ่งค่ะ ทิศทางของความสัมพันธ์อาจจะเป็นบวกนะคะ หรือในวงเล็บเนี่ยคือเป็นความแปรผันตามกันนะ หรือว่าอาจจะอยู่ในทิศทางลบหรือแปรผันกลับกันก็ได้ค่ะ ทางบวกแปรผันตามกัน ทางลบแปรผันกลับกันจำได้ไหมคะ บวกตามลบกลับอ่าจำได้เนาะ ประเด็นที่สองค่ะ ระดับของความสัมพันธ์หรือขนาดของความสัมพันธ์อาจเป็นไปได้ตั้งแต่ไม่มีความสัมพันธ์กันเลยนะคะ เป็นไปได้เหมือนกันอ้าวมีด้วยเหรอครูมีค่ะ สังเกตดีๆนะ ค่าสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์เป็นศูนย์นะคะ จะมีความสัมพันธ์ระดับต่ำปานกลางจนถึงมีความสัมพันธ์อย่างสมบูรณ์ด้วย ซึ่งค่าสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์ระดับสูงสุดมีค่า หนึ่งจุดศูนย์ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางบวกหรือทางลบก็ตาม ข้อสามค่ะ ความสัมพันธ์อาจจะอยู่ในระดับเชิงเส้นตรงนะคะ หรือว่าเส้นโค้งนั่นเองค่ะ